JAS คิกออฟความยิ่งใหญ่การถ่ายทอดสด พรีเมียร์ลีก-เอมิเรตส์ เอฟเอ คัพ ฤดูกาลใหม่ผ่านงาน New Season New Home สุดทึ่งเปิดราคาแพ็กเกจ 299 บาทต่อเดือน เชียร์เต็มแมกซ์กับ Monomax ครบทุกแมตซ์เริ่ม 16 สิงหาคมนี้ บริษัท จัสมิน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด (มหาชน) หรือ JAS ผู้ได้ลิขสิทธิ์จาก The Football Association Premier League Limited อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียว ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและเอมิเรตส์ เอฟเอ คัพ ตลอด 6 ฤดูกาล ใน 3 ประเทศ ได้แก่ ประเทศไทย ลาว กัมพูชา อย่างเต็มรูปแบบ โดยเริ่มถ่ายทอดสดฤดูกาล 2525 ถึง 2526 ในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมนี้ครั้งแรก ร่วมกับบริษัท โมโนเน็กซ์ จำกัด (มหาชน) หรือ โมโน จัดงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่ New Season New Home เพื่อประกาศความพร้อมในการถ่ายทอดสดลีกฟุตบอลระดับโลก พรีเมียร์ลีก-เอมิเรตส์ เอฟเอ คัพ
ค่ะก็วันนี้ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ทุกคนแล้วก็ทุกสำนักเลย ก็งานวันนี้ก็ต้องบอกว่า เตรียมการเพื่อจะให้ทุกคนได้พบกับการเปิดตัวแพ็กเกจของเรานะคะ ก็คิดว่าคงประทับใจกับ กลุ่มแฟนบอลที่รออยู่ว่าจะได้ราคาที่เท่าไหร่นะคะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะประทับใจนะคะ แล้วก็คงไม่ผิดหวัง แล้วก็อยากให้สมัครแล้วก็เข้ามาใช้มาดูเยอะๆ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับแพ็กเกจของเราวันนี้ก็ขอย้ำอีกครั้งแพ็กเกจเริ่มต้นก็คือ 299สำหรับ 299 เป็นแพ็ครายเดือนนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะใช้ network ไหนก็สมัครแพ็คนี้ได้เลย ง่ายๆเข้า store ดาวน์โหลด หรือจะเข้าผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ซื้อได้หมด อันนี้จะใช้เน็ตแบบไหนก็สมัครได้เลยกับแพ็กเกจนี้นะคะ และสำหรับคนที่คิดว่าอยู่กันยาวๆ แล้วคุ้มไปเลยก็คือ 2,999 อันนี้อยากให้มีติดไว้เลย เพราะว่าบอกได้เลยว่าคุ้มที่สุดจริงๆ ไม่ว่าจะกีฬาไม่ว่าจะหนังซีรีส์และแถมทีมผลิต original ของเราก็อยู่ทางนี้ ฉะนั้นรับประกันคุณภาพของคอนเทนต์แน่นอนนะคะ ยังไงคุ้มคุ้มเกินคุ้มแน่ และถ้าสำหรับคนที่เป็น AIS เองก็ฝากเลยนะคะว่ายิ่งคุ้มกว่าเดิม เพราะว่าลูกค้า AIS จะจ่ายเพียง 199 บาทต่อเดือน แพ็คปี 1,999 บาท หารต่อเดือนเหลือแค่ 160 บาทเองนะคะ ยังไงก็ฝากอยากให้ทุกคนเข้ามาซื้อแพ็กเกจกันเยอะๆ แล้วก็บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน แล้วปิดท้ายเดี๋ยวจะมีบอลไทยลีกมาให้อีก ฉะนั้นที่สุดของความคุ้มแล้วเราก็อยากให้สนับสนุนแล้วก็ ใช้งานตรงนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็เนี่ยแรงงานการผลิตของเราคอนเทนต์คนไทยอีกเยอะที่รอจะป้อนมาที่ตรงนี้นะคะ ก็ฝากด้วย <laughs> พลังงานแล้วก็ทุกคน ช่วยกันช่วยกันพลังเนี่ยคนบันเทิงอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ยังไงอันนี้ฝากด้วยสำหรับแพ็กเกจที่เปิดตัวในวันนี้นะคะ หวังว่าจะทำให้ทุกคนประทับใจแล้วก็เข้ามาซื้อแพ็กเกจกันเยอะๆค่ะ ฝากมีอย่างอื่นไหมคะ
<laughs> เรียกว่าทำถึงแพ็กเกจแบบอัดแน่นตลอด
ใช่จริงๆก็ต้องบอกว่าจริงๆงานนี้คือเชื่อว่าคนไทยคุ้มแน่นอนค่ะแล้วก็ยังไม่เคยเห็นแพ็กเกจที่คุ้มค่าที่นี้กับหลายๆประเทศด้วยถือว่าบางประเทศก็ยังต้องซื้อแค่เฉพาะแพ็กเกจคอนเทนต์กีฬาแต่ของไทยเนี่ยบอกได้เลยว่า ผู้บริหารแล้วก็ทีมบริหารเองมองว่าเราต้องการให้คนไทยได้เข้าถึงจริงๆฉะนั้นเอามาเสิร์ฟให้ถึงมือแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาใช้แล้วก็เข้ามาซื้อกันเยอะๆนะคะฝากด้วยค่ะสำหรับแพ็กเกจ Monomax Standard นะคะ
อ่าสำหรับพี่ออฟนะครับ
พี่ออฟฝากด้วยค่ะช่วยขายหน่อย
ก็ใครที่ดูเถื่อนก็เลิกดูเล่นนะครับ
199 เอง
199 เองเนาะ
ใช่ถูกมากฮะ
ดูบอลไม่บาปดีกว่า
ครับ
<laughs>
นะครับ
หนังซีรีส์ก็มีให้ดูที่คุ้มแล้วค่ะ
ดาราก็
เนี่ยคุณภาพขนาดนี้
หน้าตาก็ งั้น
เฮ้ย
ไม่ใช่รอ
หน้าตาดี
หน้าตาแต่ละคนก็งั้น
ดี ไม่ดีนะตาดี ครับดูแมนยูกันเยอะๆนะครับ
โอ้ย
อ่ะ
ว่า
ขิงขิงขิง
ลิเวอร์พูลเขาไม่พอใจ
ขิงมาก ช่างเขาเขาแชมป์ช่างเขา เราไม่น่าพูดอ่ะ
มึงไม่ได้มึงจะพูดทำไม
อ่ะ
พี่ออฟในฐานะแฟนบอลครับแล้วก็ได้
พี่ออฟแฟนบอลฝากหน่อย
บินไปติดขอบสนามมาหลายๆครั้งแล้วเป็นไงบ้างครับกับ พรีเมียร์ลีกครั้งนี้
ก็ ผมว่าปีนี้ก็ สำหรับทีมแต่ละทีมก็แล้วแต่ สำหรับทีมของผมก็ต้องเกียรติตะกายขึ้นครับจาก
ทีมของผม อันดับ
ผมโทรให้เขาเปลี่ยน ผมโทรไปให้เขาเปลี่ยนโกแล้ว เรียบร้อย
ผีทั้งนั้นครับ
ค่ะอ่ะฝั่งนี้สู้ไหมฝั่งนี้สู้ไหม
แต่ละคนเนี่ยเงียบกริบ
ฝั่งนี้สู้สิฝั่งนี้สู้
เป็นยังไงครับพี่ออฟถูกใจแฟนบอลไหมครับเพราะว่า
อะไรนะ
ถูกใจแฟนบอลไหมครับที่พี่ออฟ
ถูกใจไหมคะ
ราคา
ราคาวัน
โอ้ย
แพ็กเกจ
นี้
ก็บอกแล้ว
ถูกใจมาก
ถูกใจไหมคะ
ว่า
ถูกใจมากๆ
มันถูกมาก ผมก็ไม่รู้ว่าราคาเก่าเท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่าราคาใหม่ถูกมาก
คุ้มด้วย
นะครับ
อ๋อ
ดูบอลไทยด้วยฮะ
ก็
ที่สำคัญไปดูที่ไหน
บอลไทยก็มี
เชียร์ใช่เชียร์บอลไทยด้วย
ก็ได้ มีแอปพลิเคชัน
ใช
เยี่ยม่
อ่ะพี่เต๋าเสริมหน่อยครับ
ใช่
ครับก็จริงๆจริงๆผมก็ดูบอลตลอดนะครับอย่างแพ็กเกจวันนี้แบบมันดีมากๆเพราะว่าทุกคนในประเทศจะได้ดูแบบในราคาที่
ในฐานะแฟนบอล
ค่ะที่จับต้องได้
แบบดีแบบอย่างมีคุณภาพและสำคัญคือนอกจากพรีเมียร์ลีกแล้ว FA คัพแล้วนะครับยังได้ดูไทยลีกอีกซึ่งจริงๆผมก็มีทีม ผมเด็กท่าเรือคลองเตยผมก็ต้องเชียร์ด้วย
อ๋อ โอเคโอเค
นะครับอะไรที่มันแบบอะไรที่มันดีกับแมนยูนิดหน่อยเราก็ควรจะต้องพูดนะครับ
มีสโมสรโลกด้วยตอนนี้
มาร์ติเนสอยากมามาร์ติเนสอยากมา
โอ้ย
เอาฝากมีสมุ
พี่อู๋ครับ
ค่ะ พี่อู๋ด้วย
เสริมหน่อยครับ
พี่โอ
ในฐานะแฟนบอลครับ
ก็พูดถึงความสะดวกสบายในการรับชมอะครับ ก็แค่โหลดแอปพลิเคชันนะครับของ Monomax นะครับ ก็สามารถดูที่ไหนก็ได้ แล้วก็ยังมี device อื่นๆ
ใช่
นะครับสำหรับใครสะดวกแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ราคาถูกมากๆครับผม
เชียร์ทีมไหนคะเชียร์ทีมไหน
แมนยูครับ
เสียงดังๆหน่อยครับ
<laughs> เสียงดังฟังชัด <laughs>
เสียงดังครับ
เอา
ท่านเลยเหรอคะ
สองหนุ่มสองหนุ่ม
พี่เจน
เชียร์ทีมไหนคะเชียร์ทีมไหนคะฝากหน่อยฝากหน่อย
แมนยูครับ
ฝั่งนั้นแมนยูหมดเลยเนาะ
สู้ๆครับ พวกเราอะไรนะ
เขาหรือเราสู้
พูดอะไร70ไม่ใช่
เขาหรือเราให้สู้อะ
เราก็ผมว่า ก็ยังเชียร์นะแล้วก็คิดว่าเราก็มีหวังนิด
จริงเหรอ
ปีนี้ อันดับขึ้นแน่นอน
14
เฮ้ย
เฮ้ยมันต้องมากกว่านั้นสิ
ปีนี้ขอเป็น top four แล้ว
เออ
ในฐานะแฟนบอลและลูกค้า
ลูกค้าคุ้มไหม
คุ้มมากครับ ก็เดี๋ยว
สมัครหรือยัง
สมัครอยู่แล้วครับ
โอเค
ดูซีรีส์ดูซีรีส์ตัวเองด้วย ครับผมก็คุ้มมากๆครับ ก็เดี๋ยวนี้คนก็ต้องการอะไรที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาที่ดีๆแบบนี้
ฝากซีรีส์หน่อย
สุดยอดเลยครับ ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยครับ
พอหมดแล้ว
ครับ
ผม เป็นใช้คำว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยแล้วกันนะฮะที่ ได้สิทธิ์ รอบนี้มาและในราคาถูกที่เข้าถึง ทุกคนในประเทศนะฮะผมเองผมฟังราคาแล้วผมยังตกใจเลยนะฮะเดือนละ 299 บาท AIS 199 บาทนะเชียร์ทีมอะไร เมื่อก่อนเชียร์แมนยูแล้วก็พอดีเมื่อก่อนเชียร์แมนยู
แล้วตอนนี้ ก็
ไม่ได้ดูนานก็เลยผู้บริหารโมโนเชียร์ลิเวอร์พูล ผมก็
แล้วก็
พี่เต๋าครับตั้งแต่มีเมียเปลี่ยนไปไหมฮะ
เมียไม่เคยเปลี่ยนครับ
เมียไม่แต่เรา
เราก็ไม่เปลี่ยนครับ
แมนยูแมนยูครับ
แมนยูครับ
เมื่อก่อนครับ
แล้วตอนนี้ครับผู้บริหารเชียร์
ลิเวอร์พูลครับ
เลวนะเรา
ขอบคุณมากครับ
ฝากผู้ประกาศหน่อย
ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะ Monomax ของเราอย่างที่เห็นราคาก็คือ 299 แล้วก็ 199 นะก็ฝากติดตามคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็ฟุตบอลก็ติดตามกันได้หลายลีกนะฮะ แล้วก็ตอนนี้วันนี้เหมือนกันก็สามารถชมได้แล้วก็คือสโมสรโลกนะฮะฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะฮะก็ติดตามกันใช่คืนนี้ เชียร์ทีมอะไรปั้นจันครับ
ลิเวอร์พูลครับ
มาอยู่ฝั่งนี้เลยครับ
ลิเวอร์พูลฝั่งนี้
แมนยูครับแมนยู
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
อินเสิร์ตไป
สอนต้องเชียร์ เบคแฮมนะ
จะไปถ่ายเบคแฮมซะหน่อย
ใส่กระโปรง